ครับเราต่อเรื่องลายวิญญาณหรือญาณหรือว่าพลังอำนาจสมาธิกันต่อนะครับ ก็ตัวแทนของเส้นญาณ ก็ยังมีอีกนะครับเราจะเห็นว่า เส้นญาณสี ฟ้านี่นะครับ นะครับเส้นที่ตัดผ่านเส้นวาสนานะครับแต่ไม่โดนเส้นชีวิตนะครับตัดผ่านจากเส้นวาสนา พุ่งตรงไปยังเส้น ยังเนินพุทธนี่นะครับ อันนี้ ก่อนที่จะถึงเนินพุทธมันก็จะผ่านเส้นสมองเห็นไหมครับ ระหว่าง ตรงช่องนี้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ ตรงนี้แหละครับ ที่มันเกิด ญาณสมาธิหรืออำนาจพลังอำนาจของสมาธิต่างๆนะครับดูซิว่าของท่านอาจจะมีสามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่ อันนี้ท่านก็สามารถที่จะรู้ว่าโอสมาธิของเราไปได้ ไกล ได้ขนาดไหน นะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเส้นนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นบุคคลที่มีความคิดว่องไว ดูด้วยว่าท่านมี ความคิดที่ว่องไวไหมสามารถศึกษาศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์หรือหมอดูหรือไสยศาสตร์หรือว่าจะเป็นผู้ บางคนท่านก็คิดว่า เป็นผู้วิเศษได้ไหม ก็ลองดูนะครับ มันเหมือนถ้าเปรียบกับคอมพิวเตอร์ก็คือเหมือน สามเหลี่ยมเป็น memory card นะครับเป็น memory คือหน่วยความจำของท่าน มีมากหรือมีน้อยนะครับ ลงมาดูอีกเส้นหนึ่ง เส้นยานเหมือนกันแต่ตรงนี้ถ้าเรามาดูเส้นยาน จากเลขแปดตัวนี้เส้นโค้งลักษณะเหมือน เหมือนอย่างกับ คันศรนะครับ คันคันคันธนูนะครับ ผู้ ถ้าหากว่ามีเส้นอย่างนี้นะครับก็เป็นผู้ที่มีสัญชาตญาณมีความ ว่องไวในการรู้แจ้งเห็นจริง ในวิทยาวิทยาการต่างๆหรือว่าในศาสตร์ลึกลับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านมีทั้งสองมือเลยเนี่ย ท่านถือว่า ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ ดีทีเดียว สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริง และใช้พลังอำนาจของสมาธิได้ รับพลังจักรวาลได้ดีทีเดียวครับพบกันคราวหน้านะครับ